โอเค ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ ไอ้ หนูอย่าทำกล้องก่อน
เอาไปปิด
ปิดกล้องทำไม
อยากก็ไปใจใจ
ข่าวดูทางอีวู้ไม่อยากปิดกล้องกูเซ อี อีผู้มือมึงโคตรเหลี่ยม พวกมันไปไอ้ อีนางชม
โอ้มาท้องใหญ่จัง
นี่นี่นี่ อีเอิญมึงบอกมึงถ่าย
ปากกูปวดป่วย
ฮะ
อีเอิญบ้าอีเอิญบ้า
เออดูนี่ดูนี่ อย่าเอาตันลงยูทูบฉันไม่อยากถ่ายพี่นิว
ทำไมกล้องกูลายจังวะ อีเอิญบ้าอีเอิญบ้า
ไอ้นิว
เอิญบ้า
อีผู้มึงไปเอิญเพลงมันตัดสัตว์
ไปหนูงบ
ไป
เลยลงไป
ลงนี่ไม่
ถึงร้านแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนพบกับร้านของแม่น้องนะคะ อันนี้เป็นตู้โซนไอติมเลยนะ เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ นี่เป็นโซนพวกของเล่นนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกดาบอะไรพวกนี้นะคะ นี่จะเป็นพวกเป่าที่เด็กอยู่หมู่บ้านเราก็ซื้อไปกัน อันนี้เป็นแบบเป็นรูปสัตว์อะไรอย่างนี้นะ
หนีจะไปหาเรียก บ่มีเงินให้หรอก
แล้วก็นี่ไข่อีกอันนึง แล้วก็นี่ค่ะ ขนมนะคะ
มาแล้วจะถือกล้องเอง
โอ๊ย อ่ะถือค่ะแม่
เอาขนมเพื่อมาเอาขนม
อันอันนี้ก็เป็น
หนีจะมาหยอกกันกูดิ
อะอะไรอะไรอะไรอันนี้วุ้นกรอบนะคะ วุ้นกรอบ เส้นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ถ่ายลง YouTube
ถือดีๆสิ
มันมีไม้แบตสิบบาท ใช่ หนูบอกมันว่าวุ้นกรอบวุ้นกรอบอยู่
แต่แด
ลองถือ
บ่ให้เราไม่ได้
อุ้ยสวัสดีค่ะคอนค่ะ
ถือกล้องสิ
โอ๊ย
นี่เป็นชุดที่อีอีนางนี่มันมาซื้อนะ
เฮ้ ย <laughs> ไม่ใช่เอาดีๆหวย
เนี่ยเลยมันวางมันเมา
อย่ามาทายสันเต็น
มามามาทุกพาทุกคนรีวิวค่ะ เดี๋ยวถือกล้อง
อะไรเอฟเ
<laughs> เจ้าเพลงเดลิซ่า ไปค่ะ พาทุกคนมารีวิวของ
มึงได้มึงได้มึงคนดี
<laughs> จะเต้นรีวิว
อย่ามาถ่ายสันนะ
จะ ไปไปรอบนรถกันทุกคน สวัสดีค่ะชมพู่ติวลีค่ะ เฮ้ยมึงจะมาได้มาในตู้นี่ มันไหนแล้ว บอกนะทุกคนพี่ปัดมีพี่ชายด้วยนะแล้วนางชมพู่เนี่ยมันก็แอบชอบพี่ชายพี่ปัดด้วยเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยพูดโอเคเดี๋ยวมันด่า อ่ะ ปิดกล้องดีๆก่อนโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดีกว่าเนาะ ให้มันไม่ค่อยชัดอ่ะต้องปิดกล้องแล้วกันเนาะโอเคมาค่ะมาที่เรื่องนี้กันต่อเลยนะคะเอาเลยค่ะก็นางชมพู่เนี่ยมันแอบชอบใครนะคะ แล้วมันก็แอบชอบคนงานพี่ปัดพ่อของพ่อเอ้ยของพ่อพี่ปัดอีกต่างหากนะคะ พี่ปัดอะรวยมากเลยนะทุกคนบอกไว้ก่อนเลยนะคะ เอานางชมพู่มา เฮ้ยนางซื้อขนมมาแล้วทุกคน เอาล่ะทุกคนนางชมพู่ไม่มีตังค์นะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยว รอให้พวกมันขึ้นรถพร้อมก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เปิดกล้องได้แล้ว
แป๊บนึงมา ได้แล้วทุกคนขนม
นี่เราเอาคันอันนี้เป็นวุ้นกรอบนะคะมีสามรสชาตินะคะ
สามรสชาติ
ก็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 แกะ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 เลยนะคะ stop ไว้ก่อนสิคะ
โอ้ยมีสต็อป
นี่ตอนนี้ก็แกะแล้วนะคะเดี๋ยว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 ให้ฉันรีวิวอ่ะนี่ก็จะเป็นประมาณ
มา สีฟ้า
นี้นะ อ่ะอ่ะฉันหยิบ
เอามาเด็กไว้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะเอาขึ้น
โอ้ย เปรี้ยวเหรอคะ
อือ
เนี่ยค่ะอันนี้ของเรานะคะเดี๋ยวเรามาลองกินกัน
อันนี้ของบันเอิญ
เป็นสีอะไรสีแดงเนาะ
เนี่ย
นี่นะคะ
<laughs> อย่าทำฉัน
ไม่อยากให้หนูนั่งหน่อย แม่ป้าทำให้หนูนั่ง
ไหนพี่ปาขอดองดูหน่อย
อืมนี่นางชมพู่
อู้เป็นลูกกระต่ายด้วย
เหมือนน้องโมเลยค่ะ สีนี้ก็สีเหมือนน้องโมเป๊ะ
ใช่ นี่ต้องเป็นที่ พี่พี่กินย่างเรื่องของหนู
เอาล่ะเดี๋ยวไปถึงบ้านคนที่นางชมพู่ชอบก่อนนะคะทุกคนอ่ะ เริ่ม ของจะเปิดอันนั้นนะคะ อ่าอ่าไม่ถึงบ้านมันแล้วค่ะ
ว้ายไม่อยากเอาไปกับแกอยากเอาไปที่
<laughs> บ๊ายบาย
อยากไปขี้บาย
ไปกลับกันค่ะ
ไม่อยากเอาไปต้ม
นี่คือทางกลับบ้านของนะพี่สปัด <laughs> สปัดซิบลี่ซิมิซิมิเอามาเด็กดูเอามากินด้วยเอามา
แดกเยอะนะ
เอาไม่เด็ก
เอาอันคาราโคโซล่าถูดท้ายนะ
ได้สีเดิมอ่ะได้สีเดิมตอนที่กินแรกๆเลยนะคะเธอได้
ได้สีเก่านะคะ
สีอะไรอ่ะ
โอ้สวยอ่ะ
สีมันชัดเลย
นี่มันสวยงามมากอ่ะเนื้อคู่นะคะเนื้อคู่สี
ให้จานมาไวยังวะ
อีดอก <laughs> มือไม่ต้องมาพูด
กันกัน เออ
มันมันต้องทางไหนเนี่ยอ่าอ่านี้พอเห็นเนาะ
ตัวกันนะ อ่ะ
อุ้ยอยากกินอ่ะอ่ามาเดี๋ยวเรามากินกันนะคะ
สีแดง ไปเที่ยวไม่นาน
มันเป็นวุ้นกรอบแต่ลูกคนจะถึงบ้านที่อีหานั่นมันชอบทักแล้วนะคะ
แต่
มีดวงจันทร์ที่ทุกคนไม่ค่อยเห็นเนาะ
ยายก็ก็
หนึ่ง สองสาม
ไม่เห็นต้องเห็น
สี่ ใช่แล้วอืมไม่มีคนอยู่ค่ะ <laughs>
ยังไม่มา
หน้าตาอย่างมันใครจะไม่ชอบ อย่าพูดสิคะ <laughs> ไม่จริง
แบบนี้ก็ได้
<laughs> หน้าตา น้องหน้าตาผู้ให้ว่าอยากให้เห็นหน้าเนาะ
แม่จับดอกไม้
เอิญแม่เอิญมาหา
ปวด
ไหน
แม่มาหา มาหาตัวแม่เรามา
ยายรออยู่เลย
นานกว่าที่เดินไปนะคะให้ดู
ใช่อยากจะ
นี่ ไปซื้อขนม
โอ้ไปใส่บ้านใส่บ้าบอกกูก็นั่งหาเดี๋ยวเนาะ
โอ้ยก็ย่านแม่ดานี่
เป็นไรมากเลยนั่งหา
เออเดี๋ยวไปขายมื้อใด
ห้ามเอาไปให้โม
คนมีมีเดี๋ยวไปขายมั้ย
โมจิเห็นเข้าใจไหม
ห้ามไปให้โมจิ
พระโน
ไปไหน ไปตลาดเหรอ
เป็นเงี้ย
โหยบ่เอามันจะเล่นก็น้อง น้องน้องหมูกับน้องปลา
บ้านเอาไปเก็บ
น้องหมูน้องปลา โอ้ยวิ่งแข่งกันเหรอ โอ้ยตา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 ย โอ้โอ้ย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 
โมจิ
โอ้ย วิ่งแข่งกันอยู่เหรอ
เอาโทรศัพท์ไปเก็บดิ
โอ้ยบ๊ายบาย